หัตถการที่แหม่มทำนะคะ ก็จะมี sub brow lift ผ่าตัดถุงใต้ตา ดึงหน้า full face นะคะ ดึงคอ ตัดดูดไขมันกรอบหน้าและเหนียง เติมไขมันเปลือกตา เติมไขมันทั่วใบหน้าค่ะ หลังจากทำหนึ่งเดือนค่ะ happy มากเลยค่ะ เพราะว่ากรอบหน้าชัดขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคอนะคะ ก็เก็บได้เรียบนะคะ ไม่เห็นริ้วรอยแล้วนะคะ แผลผ่าตัดก็เรียบนะคะแทบจะมองไม่เห็นเลยค่ะ ชั้นตานะคะก็เก็บได้เรียบนะคะแทบจะไม่เห็นแผลเป็นเลยค่ะ แผลเล็กนะคะ แล้วก็ช้ำน้อยแล้วก็บวมน้อยด้วยค่ะ ถ้าคิดจะทำศัลยกรรมนะคะจะต้องหาข้อมูลที่ดีนะคะ ต้องทำกับแพทย์เฉพาะทาง และสถานพยาบาลต้องได้มาตรฐานด้วยค่ะแหม่มมั่นใจในโรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W ค่ะ